ครับ เดี๋ยว
ค่ะ
เก่งหน่อยชาแนลสิพามาเที่ยวรอบๆวัดเด้อครับเด้อ
พาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัด
บรรยากาศรอบๆวัด
สวยมากค่ะ
สวยมากครับพี่น้อง สวยสวย วัด ไอ้มาชมวัดไอ้
วัดพระธาตุหนองบัว
วัดพระธาตุหนองบัว อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จะพาไปเบิ่งต้นเทียนพรรษาอุบล ไปเบิ่งแกะสลักต้นเทียนพรรษา ของประเทศอะนะ
ต้นเทียนพรรษา ของจังหวัดอุบลราชธานีมาเบิ่งเด้อครับเด้อ
วัดนี้บ่ที่เขาแห่ต้นเทียน
แม่นแม่นวัดนี้ล่ะ เอาไป ไม่สวยครับพี่น้อง แห่เทียนพรรษา ของจังหวัดอุบลราชธานี ต้นต้นฉบับ อันนี้เป็นใน
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม อืม มาแล้ว ครับ วัดเด้อครับเด้อ นี่ ท้องฟ้าสวย งามครับพี่น้อง มีแกะสลัก ของสมัย เก่าพร้อม
สวยงาม สวยสวยมากเลย วัด มาไหว้พระ อย่าดื้อนะลูกเด้ออย่าดื้อ
เฮ็ดงามเนาะ
อืมมากมาก
งามมากเลย ไปทางหาของ
ฝากติดตามนำด้วยครับเด้อพี่น้องไอ้เก่งหน่อย ชาแนล ว่าสิพาไปเที่ยวไส มื้อนี้ มาชมวัด ชมวัด
แค่คนอยู่ได้ คนอยู่ได้นั่น ลง
เพิ่นติดทอง
อืม
เอาเงินใส่ให้เพิ่น
ไม่ติดน้ำ ไม่เข้า ยังไม่เอา
ปิดทองนะครับเด้อปิดทอง โชคมีลาภการเงิน
เอาอยู่ไสล่ะบ่ติด
แล้วหยิบยัง
นี่ อืม ลา
ติดทอง
ลา ลา ครับ คลิปนี้ อยู่อุบลนะครับเด้ออยู่วัดไอ้
วัดพระธาตุหนองบัวค่ะ
วัดพระธาตุหนองบัวอยู่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปอีกหม้องหนึ่งวันนี้ ฝากติดตามนะครับเด้อเก่งหน่อย ชาแนล สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยว
ค่ะ
เก่งหน่อย ชาแนล สิพามาเที่ยวรอบๆวัดเด้อครับเด้อ
พาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัด
บรรยากาศรอบๆวัด
สวยมากค่ะ ไปลูกไป
สวยมากครับพี่น้อง สวยสวย วัด ไอ้มาชมวัดไอ้
วัดพระธาตุหนองบัว
วัดพระธาตุหนองบัวอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จะพาไปเบิ่งต้นเทียนพรรษาอุบล ไปเบิ่ง แกะสลักต้นเทียนพรรษา ของประเทศอะนะ
ต้นเทียนพรรษา ของจังหวัดอุบลราชธานีมาเบิ่งเด้อครับเด้อ
วัดนี้บ่ที่เขาแห่ต้นเทียน
แม่นแม่นวัดนี้ล่ะ
อ่ะเรียน
อะไร ไม่สวยครับพี่น้อง แห่เทียนพรรษา ของจังหวัดอุบลราชธานี ต้นต้นฉบับ อันนี้เป็นไอ้
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม อืม
ไว้น่ะ
มาแล้ว
เนี่ย
ครับ วัดเด้อครับเด้อ นี่ ท้องฟ้าสวยงามครับพี่น้อง มีแกะสลัก ของสมัย เก่าพร้อม
สวยงาม สวยสวยมากเลย ในวัด เอามาไหว้พระ อย่าดื้อนะลูกเด้ออย่าดื้อ
เฮ็ดงามเนาะ
อืมมากมาก
งามมากเลย ไปทางหา
ฝากติดตามนำด้วยครับเด้อพี่น้องไอ้เก่งหน่อย ชาแนล ว่าสิพาไปเที่ยวไส มื้อนี้ มาชมวัด ชมวัด
แม่คนอยู่ได้ คนอยู่ได้นั่น ลง
เพิ่นปิดทอง
อืม
เอาเงินใส่ให้เพิ่น
ไม่ติดน้ำ ไม่เข้า ไม่เอา
ครับปิดทองนะครับเด้อปิดทอง โชคมีลาภการเงิน
เอาอยู่ไสล่ะบ่ติด
แล้วหยิบยัง
นี่ อืม ลา
ปิดทอง
ลา ลา ครับ คลิปนี้ อยู่อุบลนะครับเด้ออยู่วัดไอ้
วัดพระธาตุหนองบัวค่ะ
วัดพระธาตุหนองบัวอยู่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปอีกหม้องหนึ่งวันนี้ ฝากติดตามนะครับเด้อเก่งหน่อย ชาแนล สวัสดีครับ